สวัสดีครับผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ E60 นะฮะเขามาจัดชุดท่อคู่นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะฮะว่าจะเป็นยังไงชิ้นงานก็เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูใต้ท้องรถกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
ตอนนี้นะครับ
คันนี้นะครับก็ใส่กันชน M5 มานะฮะ ปลายจะใช้เป็น forged carbon นะครับ หม้อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะครับสแตนเลส CNC นะครับหน้าแปลนสแตนเลส เสียงเหมือน M5 นะฮะตัวนี้จะมีเทคนิคการวางนะฮะเพื่อให้ดูหม้อได้ใหญ่เหมือน M5 ของแท้นะฮะแต่จริงๆแล้วมันติดหลุมอะไรนะครับ เดี๋ยวไปลองชมเสียงนะฮะเสียงจะเป็นยังไง โอเคทดสอบอัตราเร่งประมาณนี้นะครับ BMW นะครับคันนี้เป็น E60 นะฮะใส่ชุดแต่ง M5 มาเราเลยจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะครับ เป็นสูตรเสียง M5 นะฮะเสียงท่อแบบซุปเปอร์คาร์เลยนะครับคันนี้เป็นออก4ดูตูดแน่นๆแบบ M5 นะฮะก็อัตราเร่งประมาณนี้ท้ายลึกนะครับอัตราเร่งท้ายลึกเสียงซุปเปอร์คาร์ก็ ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ E60 ทุกท่านนะครับสนใจยังไงมาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะที่อาร์ทท่อซิ่งกันได้เลยนะครับเสียงแบบ M5 แน่นอนนะฮะขอบคุณนะครับสูตรลับหญิงทองหล่อด้วยบอกไว้ก่อนขอบคุณครับ